ครับ BTC ในวันนี้นะครับก็โอ้โหตามที่ผมคาดไว้นะครับเนาะสรุปมัน sideway พักฐานอยู่ข้างบนครับไม่หลุดที่ 24,000 แล้วก็ 20,000 มี 20,800 แล้วก็ 24,000 นะครับซึ่งไม่หลุดนะครับนะก็ตอนนี้ก็สามารถพุ่งทะยานทะลุขึ้นมาจนได้นะครับนะทะลุแนวต้าน 21,500 ผมบอกแล้วถ้ามันผ่าน 21,500 มันไปเลยนะมันขึ้นลิฟต์เลยนะแต่ตอนเนี้ยที่มันแล้วผมก็บอกต้านถัดไปอยู่ที่ 22,800 นะครับ600ถึง800 นะโอเคนะครับมาดูในกลุ่มที่ผมบอกไว้นะครับนะที่ผมบอกไว้ก็คือแนวต้านมันอยู่ที่ 22,000 นี่ครับ600ถึง800 นะตรงนี้นะ ก็ตอนนี้มาถึงต้านละก็เลยย่อตัวนี่ต้านมันตอนเนี้ยทะลุขึ้นมาครับอันนี้ดูใน Trading View นะ เมื่อกี้ดูใน Bybit ตรงนี้เป็นแนวต้านของมันที่ว่า 21,500 นะตอนนี้ก็ทะลุขึ้นมาตอนนี้ราคาผมมองว่ามันจะวิ่งไปหาในโซนนี้นะครับนะซึ่งจะอยู่ประมาณ 24 ถึง 25 ถึง 24 ถึง 25 นะแต่ตอนนี้ที่มันมาค้างอยู่เพราะว่านี่ครับมันมาเจอต้านตรงนี้นะครับนะประมาณ 22,600 700 นะครับเนาะ ในส่วนวันนี้ BTC ก็ใครที่ ตกรถก็ อย่าเพิ่งเข้านะครับรอมันย่อแล้วกันนะแต่ผมก็ไม่รู้มันจะย่อแค่ไหนนะถ้าย่อตอนนี้ก็ได้จะประมาณ 22,000 แล้วก็ 21,800 นะครับนะแนวย่อของมันนะ 21,800 แล้วก็ 22,000ถ้วนแล้วกันนะแนวที่จะเข้าต่อไปนะครับเนาะก็ตอนนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับนะ ส่วนในดีก็ตอนนี้RSI ย่อตัวแล้วเห็นไหม ย่อตัวนะ80 กว่า ตอนมันพุ่งอะ90 กว่าตอนนี้ย่อตัวลงมาแล้วก็ไม่แน่ว่าถ้าย่อตัวเดี๋ยวก็อาจจะ overbought ต่อไปก็ได้นะครับเนาะมันก็สามารถเป็นอย่างนั้นได้ก็ในคลิปเก่าผมถึงบอกว่านะครับมาดูรอวันจันทร์นะ วันจันทร์จะสามารถปิดเขียวได้หรือเปล่าแต่แนวโน้มเวลามันเกิดแท่งเนี่ยเบรกขึ้นมาอีกแท่งมักจะเขียวตามนะครับเนาะอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะก็ต้องมาลุ้นอีก2วันนะวันจันทร์ว่ามันจะขึ้นมาทดสอบตามคาดหรือเปล่าที่2425นะประมาณนี้นะครับเนาะโอเคสำหรับแผน BTC ก็ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มหรือว่า สามารถร่วมกิจกรรมอื่นๆนอกจากการเทรดได้ก็สามารถมาใช้ Exchange Bybit Exchange นะครับเนาะก็สามารถเทรดได้แล้วก็สามารถเข้ากลุ่มเพื่อร่วมกิจกรรมใน community ของ Sniper Shot Crypto นะครับเนาะโอเคนะครับเนาะก็แนบโปรไฟล์แล้วก็จะได้รับฟรี 30 US แล้วก็จะมี Airdrop ให้ทำฟรีอีก 25 US นะครับรวมแล้ว 55 US นะครับแล้วก็แต่ละเดือนก็จะมีกิจกรรมเข้ามาเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ